โอ้โห พี่น้อง ผมเพิ่งเจอเรื่องที่น่ากลัวมาก พวกนายก็รู้ใช่ไหม ว่าผมเพิ่งเข้าวงการเดือนตุลาคม ตอนนี้เดือนธันวาคมแล้ว พวกเราเล่น Delta Force มาแค่ สอง เดือนกว่าเอง ให้พี่น้องมาดูกัน พระเจ้าตอนนี้ผมทรัพย์สินรวมของผมเกิน เก้าร้อย ล้านแล้วครับพี่น้อง ผมเห็นพี่น้องหลายคนบอกผมบ่อยๆว่า พี่พี่ผมล้มละลายอีกแล้ว พี่พี่คุณได้ของแดง ผมอิจฉา ตอนนี้ผมจะมาแชร์ประสบการณ์การหาเงินของผมให้พี่น้องฟังนะ พวกนายก็รู้ว่าผมเล่น Delta Force ค่อนข้างอ่อน จริงๆ ผมไม่ได้อ่อนแค่ผมเป็นมือใหม่ ไม่เคยเล่นเกมยิงปืนแบบนี้มาก่อน ผมเคยเล่นแต่ ซี เอส มาก่อนนานมากๆแล้ว แต่ก่อนที่ผมจะแชร์นะ ให้พี่น้องมาดู ผมจะให้ดูสถิติการเล่นของผมก่อน ดูนี่สิ ของแดงของผมทั้งหมด ทั้งหมดที่ผมเก็บได้ สอง เดือนกว่า ทีละชิ้น ทีละชิ้น เพราะมีพี่น้องบอกว่าพี่ พี่ อัตราการดรอปของของพวกนายมันสูงเกินไป จริงๆ ไม่ใช่เพราะมันไม่มีแล้ว ข้างหลังเป็นชุดเกราะระดับ หก แล้ว แต่ในห้องสะสมก็ยังมีของแดงอยู่ ในห้องสะสมมีของแดงประมาณ สามสิบ กว่าชิ้น ดูนี่สิ ผมยังมีของแดงอีกเยอะ ตอนนี้นายคงจะสบายดีนะพี่ อัตราการดรอปของพวกนายสูงใช่ไหม นายหาเงินได้เยอะ จริงๆ อัตราการดรอปมันไม่ได้สูงนะ ผมพูดตรงๆเลย ผมว่าก็โอเค ไม่ได้แย่ขนาดนั้น แต่ก็ไม่ได้สูงเกินไป บางทีพวกนายก็เห็นใช่ไหม วิดีโอที่ผมลง ตอนนั้นผมเล่นหนึ่งถึงสองวันถึงจะได้ไอเทมสักชิ้น ผมเล่นเฉลี่ยวันละห้าชั่วโมง โอเค ตอนนี้ผมจะมาแชร์ประสบการณ์หาเงินของผมให้พี่น้องฟังนะ อย่างแรกเลย ถ้าคุณเล่นเกมนี้ ถ้าอยากรวยต้องเล่นที่ Delta Force ไม่ว่าใครจะบอกอะไรก็ช่าง เช่นหาเงินที่ Space City หรือหาเงินที่ Brackage หรือหาเงินที่ Thai Prison อย่าไปเชื่อมันเลยนะ มันเหมือนกับว่ามีคนบอกคุณว่า ถ้าคุณสร้างเกม Delta Force คุณก็จะทำเงินได้ ใครไม่รู้ว่าจะทำเงินได้ แต่คุณทำได้ไหมล่ะ คุณเข้าใจไหม คุณเทคโนโลยีของคุณไม่ถึง คุณไม่มีเทคโนโลยีนั้น คุณก็ทำเงินไม่ได้ เข้าใจไหม เหมือนผมตอนนี้เลย ที่ผมใช้ สาม เอ็กซ์ ผมใช้ สาม เอ็กซ์ เล่นที่ Delta Force แต่ละรอบได้เงิน หนึ่งร้อย ศูนย์ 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 กว่า ทั้งหมดจากไอเทมในเกม ผมเอาไอเทมในเกมไปใช้ เข้าใจไหม ถ้าคุณไปเล่นที่ Space City ผมให้พี่น้องมาดูกัน อย่างแรกเลย คุณต้องมีปืนดีๆ ซื้อกระสุน กระสุนอย่างน้อยต้องเป็นระดับ สี่ ดูสิ กระสุนธรรมดานัดละ สองร้อยแป ดสิบ ศูนย์ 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 นี่มัน สองร้อยแปดสิบ ศูนย์ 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 ต่อกระสุนนัดเดียว สองร้อยแปดสิบ ศูนย์ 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 ยังไม่รวมค่าปืน คุณจะไปยิงใครได้ ผมใช้แต่กระสุนในเกม ปืนนี้ใช้กระสุนระดับ สี่ ราคา สองร้อยสามสิบ ศูนย์ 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 แล้วของสีทองชิ้นเล็กราคาเท่าไหร่ แล้วของสีแดงชิ้นเล็กราคาเท่าไหร่ ใช้กระสุนนัดเดียวยิงของสีทองและสีแดงออกไป คุณฆ่าคนได้ คุณเก่งมาก แต่เงินคุณหมดไปแล้วนะ ดูนี่สิ แท่งทอง ราคา สามร้อยยี่สิบ ศูนย์ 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 กระสุนผมแพง บ่อยครั้งที่ผมไม่ได้ดีขนาดนั้น เราหาของสีทองของสีทองเล็กแค่ หกสิบ ศูนย์ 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 ใช้กระสุนนัดเดียว ยิงออกไปหลายชิ้นสีทอง คุณใช้กระสุนระดับ สี่ แล้ว คุณต้องมีปืนดีๆด้วยใช่ไหม ปืนดีๆอีก สองถึงสามร้อย ศูนย์ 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 คุณมีปืนดีแล้ว คุณก็ต้องใส่เสื้อเกราะกันกระสุนดีๆด้วย เสื้อเกราะกันกระสุนอีก สามถึงสี่ร้อย ศูนย์ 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 ใส่เสื้อเกราะกันกระสุน แล้วหมวกนิรภัยก็ต้องมี มีหมวกนิรภัยแล้วใช่ไหม กระเป๋าเป้ก็ต้องไม่เล็ก ดูนี่ชุดหนึ่ง หายไป หนึ่งถึงสอง ล้าน คุณเข้าไปแล้วคุณก็ยิงคน คุณแน่ใจเหรอว่าจะออกไปได้ Space City มันยากแค่ไหน แม้แต่โปรก็ไม่กล้าบอกว่าจะออกไปได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนับประสาอะไรกับผู้เล่นธรรมดา ยิ่งเป็นผู้เล่นมือใหม่ ยิ่งเป็นไปไม่ได้เข้าใจไหม อย่าไปเชื่อพวกนั้น ที่ชวนคุณไป Space City ชวนคุณไปที่ที่ยากๆ ถ้าไปก็คือขาดทุนเข้าใจไหม ถ้าคุณอยากทำเงินให้จำไว้เสมอ เล่นที่ Delta Force ใช้ สาม เอ็กซ์ เล่นที่ Delta Force คุณจะไม่มีวันขาดทุน แต่เล่นที่ Delta Force มันน่าเบื่อหน่อย พูดตรงๆ ถ้าเล่น สาม เอ็กซ์ ตลอดเวลา คุณก็ทำเงินได้ แต่มันน่าเบื่อ ถ้าเบื่อจะทำยังไง คุณอาจจะไปเล่น Space City สัก สองสาม รอบ ถ้าคุณเล่น Space City อย่าใช้อุปกรณ์แพงเกินไป ก็คือใช้ สาม เอ็กซ์ เข้าไป ถ้าคุณเล่น Space City ถ้าคุณแพ้ตลอด แพ้ สาม สี่ ห้า ครั้ง รู้สึกมันจะขึ้นหัวแล้ว จำไว้เลยว่าให้หยุดทันที อย่าไปเล่น Space City อีก อย่าคิดว่า Space City ขาดทุน Space City ได้กำไร ให้กลับไปเล่นที่ Delta Force เข้าใจไหม จะเล่น Delta Force ธรรมดา หรือ Delta Force พิเศษก็ได้ คุณก็ใช้ สาม เอ็กซ์ เข้าไป แล้วคุณจะพบว่าทำไมอัตราการดรอปของ Delta Force ธรรมดา และ Delta Force พิเศษถึงสูงขึ้น การหาเงินก็ง่ายขึ้น เกมนี้มีรอบชดเชยจริงๆ แต่รอบชดเชยอยู่ที่ Delta Force ไม่ใช่ Space City เข้าใจไหม ถ้าคุณไป Space City คุณอาจจะแพ้ตลอด แต่ถ้าคุณกลับไปเล่นที่ Delta Force คุณอาจจะพบว่า เจอ drop โบนัส ของแดง drop เยอะขึ้น การหาเงินก็เร็วขึ้น เงินที่ขาดทุนไปที่ Space City ก็กลับคืนมาทั้งหมดที่ Delta Force นี่คือประสบการณ์การหาเงินของผมในช่วง สอง เดือนที่ผ่านมา พวกนายก็รู้ว่าผมเล่นค่อนข้างอ่อน ใช่ไหม บางทีผมก็สู้คนอื่นที่ Delta Force ไม่ได้ แต่ทำไมผมถึงทำเงินได้เยอะขนาดนี้ ก็เพราะผมเล่นแบบไม่กลัวขาดทุน ผมเอาอุปกรณ์ขยะเข้าไป ตายก็ไม่ขาดทุน อะไรที่ผมเก็บได้ ผมก็กำไร พี่น้องลองทำตามวิธี